สวัสดีค่ะ JK โน ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะ ช่วยกันกดไลค์กดติดตามนะคะ ในคลิปนี้ค่ะ JK โน นำเสนอเป็นบ้านเดี่ยวชั้นเดียวอยู่ใกล้ทะเล เหมาะสำหรับการอยู่อาศัยและการพักผ่อนนะคะ ปล่อยเช่าก็ได้ค่ะทุกท่าน เนื้อที่ขนาด เจ็ดสิบห้า ตารางวา ราคาเพียง หนึ่งล้านแปดแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น เดินทางสะดวกนะคะ หน้าบ้านเป็นถนนคอนกรีต มีเพื่อนบ้าน มีพื้นที่กว้างๆ สามารถจัดสวนกันได้ค่ะ พื้นที่ใช้สอยภายในบ้านก็กว้างขวางเช่นกันนะคะ มี สอง ห้องนอน สอง ห้องน้ำ หนึ่ง ห้องนั่งเล่น และมีครัวค่ะ อยู่ในโครงการ เค เอ็ม Beach Mountain ห่างจากทะเลเพียงแค่ เก้าร้อย เมตรเท่านั้นนะคะ ตั้งอยู่ที่อำเภอปราณบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ค่ะ เนื้อที่ เจ็ดสิบห้า ตารางวานะคะ แปลงนี้ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมหรือต้องการนัดหมายเข้าชมพื้นที่นะคะ เพื่อไปดูบรรยากาศและสภาพแวดล้อม ท่านสามารถติดต่อโดยตรงกับผู้ขายได้เลยค่ะ ตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิปนี้เลยนะคะ JK โน ได้ใส่ข้อมูลเบื้องต้นทั้งหมด รวมถึงช่องทางการติดต่อผู้ขายไว้สำหรับท่านที่สนใจตรงคำอธิบายเพิ่มเติมใต้คลิปนี้เรียบร้อย ในวันนี้ขอลาไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ